มีคนถามเยอะมาก เลือกตั้งเสร็จ อสมจะได้ สามพัน บาทเลยไหม หรือจะได้แค่ข่าวแต่ว่าเงินไม่มา บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอน หนึ่งพัน เป็น สองพัน เนี่ย แล้วตอนนั้นก็ยังไม่ได้เงินทันทีเหมือนกันนะ หลายคนเข้าใจว่ารัฐบาลประกาศเท่ากับว่าเดือนหน้าขึ้นเงิน ความจริงคือไม่ใช่ เงินรัฐจะต้องผ่านกฎหมายก่อน มันไม่ใช่เงินโครงการแจก แต่ว่ามันคืองบประจำ ต้องล็อกในพรบงบประมาณ ย้อนกลับไปนะ ตอนที่ขึ้นจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน ครม.เนี่ยอนุมัติ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่าเงินเริ่มจริง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่ากับว่าอนุมัติแล้วก็ยังรออีกประมาณเกือบ เจ็ด เดือน และช่วงแรกก็ยังได้กันไม่ครบนะ จะต้องรอตกเบิกย้อนหลังอีก หก เดือน นี่แหละระบบงบประมาณรัฐ มันไม่ใช่ว่าสั่งวันนี้พรุ่งนี้จะโอนทันที สามขั้นตอนหลักนะ ขั้นที่หนึ่ง ครม.อนุมัติหลักการ กระทรวงสาธารณสุขเสนอว่าจะให้เท่าไรเริ่มเมื่อไรใช้งบไหน ขั้นที่สองใส่ในพรบงบประมาณ มีการเข้าสภา มีการถกผ่านกฎหมายเรียบร้อย ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยก็ใช้เวลาหลายเดือน และขั้นตอนสุดท้ายเบิกจ่ายจริง กรมสบสก็จะโอนเงินให้ได้ ตอนนี้อาจจะยังเพิ่มงบไม่ได้ แต่ยังไงก็ขึ้นแน่นั่นแหละ เพราะว่าต้องรอขั้นตอนกฎหมาย อย่างน้อยก็รู้ไว้นะ จะได้ไม่เสียความหวังเร็ว